ลั้ลลาสตาร์ชน
เข้าสู่ช่วงนี้นะฮะกับลั้นลาสตาร์ชนนี่เลยนะฮะวันนี้ไก่กับเฟิร์นนะครับมาลั้นลากันแบบว่าโอ้โหนะมาไกลมากจริงๆพัทยาเลยนะฮะ
อยู่ที่ไหนนะ ใช่แล้วค่ะ
กับตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนว่าเรื่องราวของตลาดน้ำสี่ภาคเราสองคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
สี่ภาค นะ ใช่
ต้องมีแขกรับเชิญพิเศษมา
แน่นอนค่ะ
ปรบมือต้อนรับพี่วุฒิครับเชิญเลยครับพี่วุฒิครับ
เชิญเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่วุฒิครับ อันนี้ก็เป็นพี่วุฒินะฮะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ
เรียกพี่วุฒิครับผมเป็น PR ที่นี่ครับ
ใน PR ของที่นี่อยู่นะฮะพี่วุฒิครับที่นี่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ที่นี่เปิดมา 2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว
2 ปีกับอีกประมาณ 3-4 เดือนครับอยากจะทราบความเป็นไปเป็นไปไหมครับพออยากทราบใช่ไหมครับ
ครับ ได้เลยฮะเชิญเลยฮะ
ก็คือที่แรกเลยก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็แบบเหมือนกับที่ที่แบบคนมองไม่เห็นถึงความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนที่ที่รกร้างว่างเปล่าท่านผู้บริหารที่เนี่ยนะครับมองเห็นว่าที่นี่น่าจะทำอะไรสักอย่างได้สำหรับ
ครับ อืม อืม
เพื่อเป็นการที่จะแบบ สร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
attraction ใหม่ๆให้กับชาวพัทยานะครับมีความคิดที่จะทำตลาดน้ำสี่ภาคขึ้นมานะตลาดน้ำธรรมดาขึ้นมาก็
อ่าฮะ อืม
ส่วนเรื่องชื่อเนี่ยก็คือแบบว่า ใช้คำว่าสี่ภาคว่าต้องการที่จะแบบสื่อให้คนเห็นว่า มาเที่ยวที่นี่วันเดียวที่เดียวก็คือเหมือนกับว่าได้เที่ยวทั่วประเทศ
เหมือนได้เที่ยวสี่ภาคเลย
เลย
เหมือนได้เที่ยวทั่วประเทศไทยครับผม
นะฮะ ครับทีนี้เนี่ยต้องถามว่าทำไมถึงเราคิดสร้างเป็นตลาดน้ำล่ะครับ
พัทยาเองไม่มีแหล่งในลักษณะนี้คนที่มาพัทยาก็จะนึกถึงโน่นแล้วก็คือ
อืม ครับ
nightlife แล้วก็
อืม
อย่างอื่นๆที่ไม่ค่อยจะนึกถึง แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใช่
ชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องการที่แบบสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดสนใจแห่งใหม่ของชาวพัทยา
ครับ อย่างนี้นี่เองนะฮะทีนี้การเข้ามาเนี่ยครับเราเสียค่าใช้จ่ายไหมฮะ
ไม่ต้องเสียค่าเข้านะครับเพราะว่าปกติแล้วอย่างที่อื่นเนี่ยถ้าเกิดเราไปก็จะมีค่าเข้าแล้วอย่างน้อยก็
โอ้โห
50 100 200 แต่ที่นี่ก็คือเข้าฟรี
ครับ อื
แต่ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะบริจาคนะครับก็จะมีตู้บริจาคนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่ที่แบบ
ม
มาเที่ยวแล้วประทับใจก็คืออยากจะแบบ
ครับ
ต้องการที่จะให้ที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ไปนานๆก็คือแบบบริจาค5
อืม
บาท 10 บาท
ได้หมดเลยใช่
แล้วตลาดน้ำที่นี่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
แตกต่างแน่นอนเพราะว่าตรงนี้เป็นสี่ภาค
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนกับ
ปกติตลาดน้ำส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าให้แบบเดินช้อป
ใช่เป็นของที่ไหนที่นั่นไปเลยแต่ที่นี่คือการรวม
มีของ
mix and match ไว้ด้วยกันแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับที่เด่นๆก็คือว่าที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยในเชิงวัฒนธรรมแล้วเนี่ยยังจะมีเครื่องเล่น
ครับ
ของเล่นสำหรับคนที่แบบชอบการผจญภัยหรือว่าชอบแบบนั่งเรืออะไรก็แล้วแต่เช่นจะมีนั่งเรือ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็โหนสลิงโหนสลิงก็คือเหมือนกับโหน2 tower ที่สูงๆนะครับไปกลับ300
ครับ โอ้
เมตร
โอ้โหนะฮะได้เลยได้เลย
แล้วก็จะมีลูกบอลน้ำ water ball นะครับเรียก
ครับ
water ball ก็คือบางคนเรียก soft ball บางคนเรียก water ball แล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นพวกจักรยานน้ำปั่นพวกให้นมแพะป้อนอาหารช้างหรืออะไร
อืมอ๋อ โอ้โห
แสดงว่าที่นี่ก็ไม่ได้แบบมีแค่วัฒนธรรมไทยๆอย่างเดียวนะก็มีกิจกรรมมีอะไรที่เป็นทัน
ต่างๆนานา ครับผม
อืม
สมัยด้วย
เอาง่ายว่าคุณมาวันหนึ่งเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้คุ้มได้ที่นี่ที่เดียวได้นะฮะ
แน่นอนครับ ก็ใช่ครับก็คือเหตุผลของคำว่าตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาที่นี่วันเดียวครั้งเดียวทริปเดียวก็คือเหมือนกับว่าได้ไปทั้งสี่ภาคของประเทศไทย
อืม อ่า อือฮึ ครับ นะฮะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดในนี้มันทั้งหมดกี่ไร่อะฮะ
ทั้งหมด 65 ไร่ครับ
65 ไร่ <laughs> ไม่ใช่เล็กๆนะคือง่ายว่าเวลาเข้ามาเนี่ยหลายคนจะมองว่าเอ้ยแค่นี้เองเหรอแต่คุณต้องเข้ามาก่อนนะต้องเข้ามาก่อนว่าที่เนี่ยมันมีจุดหลายๆจุดที่มันลึกเข้าไปอีกและมีมุมเล็กมุมใหน้อยที่มันแบบว่าอู้อีกเยอะเลยจริงๆต้องลองเข้ามากันนะฮะทีนี้เนี่ยชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่มาเป็นประเทศไหนบ้างฮะตอนนี้
ครับผม ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือสัก 40% นี่จะเป็นชาวจีน
ครับ อืม
40% จะเป็นชาวจีนเป็นเอเชียด้วยกันเนี่ยครับจีนญี่ปุ่นฮ่องกง
อืม
เกาหลี ส่วนอีก 40% นี่ก็จะเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ
คนไทยแล้วก็ส่วนอีก 20% ก็จะเป็นชาวตะวันตกบ้างหรือชาว
อืม
ตะวันออกกลางบ้างประมาณนี้ครับ
แล้วที่นี่คนแวะเวียนมาต่อวันนี่เยอะไหมฮะ
อย่างที่เห็นนะครับอย่างนี้อย่างวันนี้คือมันเป็นวันจันทร์ปกติซึ่ง
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำไมคนถึงเยอะมาก
คนเยอะ
เยอะมากนะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับทำไมถึง
<laughs> เดินกันวกวนวนเวียนเต็มไปหมดนะ
สิ ทั้งที่วันนี้เนี่ยคนน่าจะแบบว่าทำงาน
ใช่ใช่
ไม่ใช่วันหยุดอ่ะ
เออ
ก็แสดงว่าที่นี่จะต้องมีอะไรดีแน่นอน
อ่ะ
ครับ
ครับ
นะพูดขนาดนี้แล้ว
ต้องมาแล้วล่ะจริงๆนะฮะ
ชมและ เดี๋ยวให้พี่วุฒิเนี่ย
เป็นคนนำไปเที่ยวดีกว่า
เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะพาอันดับแรกเลยเรา
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเรานั่งเรือก่อน
โอเค
นั่งเรือเสร็จแล้วพี่จะพาไปเล่นกิจกรรมผจญภัย
โอเค
โหนสลิงเล่นลูกบอลน้ำแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือเดินเล่นช้อปปิ้งดู
อืม
ช้อปปิ้ง
การแสดงอ้ออย่าฝากด้วยนะครับที่นี่จะมีการแสดงวันละ4
เป็นการปิดท้าย
รอบวัน
ตอนไหนบ้างฮะ
อ่า
ก็จะเป็นบ่ายโมง
อ่าฮะ
3 โมง4 โมงแล้วก็6 โมง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีพิเศษก็คือมวยทะเล
อืม ครับแต่ว่าง่ายว่าการแสดงเนี่ยเขาจะเป็นการแสดงที่รวมวัฒนธรรมของทุกภาคเนี่ยไว้ที่นี่
ใช่ครับ
นะฮะก็ลองมาดูกันละกันตอนนี้คิดว่าพี่วุฒิเนี่ยพร้อมแล้วล่ะ
อ่า
เราสองคนพร้อมแล้วเช่นเดียวกันเดี๋ยวไปเที่ยวพร้อมๆกับพี่วุฒิดีกว่านะฮะไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเรือแล้วนี่มี prop ด้วยเห็นไหมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึง
ใช่ โอ้โห แต่ต้องบอกว่าอากาศดีมากนะฮะที่นี่วันนี้นะครับคือไม่ร้อนเลย
ดีนะที่ตอนนี้ไม่มีแดดกำลังแบบลมพัดเย็น
ใช่นะฮะ อืมนะครับพี่วุฒิครับต้องถามว่าเรือเนี่ยเสียค่าบริการไหม
ๆค่ะ
ใครที่ต้องการที่จะนั่งเรือนะครับก็คือ
อืม
เรือลำหนึ่งนั่งได้4 คน
อืม
แล้วค่าบริการก็คือ300
อืม
บาทครับก็คือ
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีขึ้นไปครับ
ในการนั่งเรือ
ไปพาไปรอบรอบเลยใช่ไหมคะ
นะ
ไปทุกภาคนะครับไป
ไปทุกภาคเลยอ่ะทีนี้เนี่ยพี่วุฒิเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวจั่วแต่ละที่แต่ละภาคเนี่ยมันจะแตกต่างกันเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามันเป็น
ไม่เหมือนกัน
ครับผมก็อย่างที่แจ้งทราบนะครับก็คือว่าอย่างการแยกแยะการแยกแต่ละภาคของที่นี่ก็คือใช้วิธีการโดยการใช้จั่วก็
อะไรยังไงบ้าง อืม
ใช่ค่ะ
จั่วภาคเหนือจะเรียกว่ากาแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ความรู้ใหม่ กาแล
อ๋อ
ภาคกลางก็จะเป็นยอด จะเป็นปั้นลมภาคอีสานที่เรียกว่ายอดธง
อืม อืม
ส่วนภาคใต้จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าปีกผีเสื้อ
จริงๆนี่ถ้าเกิดว่าแบบถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแล้วเขาอยากรู้อยากถามนี่คือแบบตอบได้หมดเลยใช่ไหมคะว่าอะไรมันคืออะไร
อืม
80% นะครับก็คือมันเป็นลักษณะ
อ๋อ
อืม
ของลักษณะงานอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
มันก็เป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับ ความเป็นไทยของเรามาอยู่แล้วซึ่งเราก็อาจจะรู้มาบ้างตั้งแต่เด็กแล้วแต่บางทีเราลืมไงครับสมมุติว่าถ้าเกิดแบบเดินเดินอยู่ภาคไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสงสัยว่าตัวเองอยู่ตรงไหนก็คือเงยหน้าขึ้นไปเลยแล้วก็มองบน
ใช่ก็ต้องศึกษานะเนาะ อืม อืม
อืม
จั่วนะครับก็คือสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นภาคอะไรก็คือวิธีสังเกตนะครับ
อืม
นี่นะตอนนี้เราถึงนี่เขาเขียนว่าน้ำวัง
อืม น้ำวัง
ก็คืออย่างนี้ก็คือสะพานครับผมแต่ละสะพานเนี่ย
จะมีชื่อ
ก็จะมีชื่อของสะพานแต่ละที่ของที่นี่ก็จะเป็นตั้งชื่อตามภาคตามแม่น้ำนะครับ
อืมฮึ ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราผ่านไปอีกภาคหนึ่งก็จะเห็นสะพาน ของอีกภาคหนึ่ง
อ๋อคือเอาง่ายว่าชื่อนี้มีชื่ออยู่จริงไหมฮะ
มีครับมีครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยต่อดีกว่าตอนนี้จะขอลอดสะพานก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มา
และแล้วนะฮะมาเจอของมหัศจรรย์มากเฟิร์น่
ใช น้องไม่คิดว่า
จระเข้ปิ้งอ่ะ
ที่นี่จะมีอ่ะ
เออ
จระเข้ปิ้งกล้ากินใช่ไหมคะลองเลยค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลองได้ลองได้โอ้โหเดี๋ยวดู
อ๋อ ขอดมนิดนึงได้ไหม <laughs> อยาก
เดี๋ยวนะ
แน่นอนว่าอร่อยมากครับเพราะว่า ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะแบบจะลองมาทานจระเข้ปิ้งจะบอกว่าอร่อยทุกคน
อ๋อ
กลิ่นมันเป็นยังไงคะ
ลองได้เลยครับ หอมครับ
อ่ะดมดมดมสิเป็นไง
มันก็ไม่คาวนะเธอกลิ่นจะแบบคล้ายๆ
เหมือนไก่ย่างอ่ะ <laughs> จริงๆเหมือนไก่ย่างเหมือนไก่ย่าง
บาร์บีคิวคล้ายๆบาร์บีคิวอ่ะเธอลองกินสิ
โธ่
ใช่เหรอ
โอ้ย
อุ้ย มาตอนเป็นค่ะ
เฮ้ยที่เรากินอยู่นะคุณผู้ชม มันคือเนื้อนี้แหละจริงๆไออันนี้ตัวจริงแล้วมาสตาร์ป่ะเนี่ย
จริงครับ
ตัวจริงเหรอฮะ
สตาฟ
แม่ค้าครับอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs>
ไม้ละ 20เหรอฮะและที่เห็นเขียนอ๋อจะบอกว่าไม้ละ20นี่ถือว่าไม่แพงนะฮะเพราะว่าเนื้อจระเข้จริงๆเนี่ยมันจริงโอ้มันแพงอ่ะเอออันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
ไม่ได้ 20โอ้ยมีทุกภาษาเลย แพงนะ
อันนี้อ่ะ อันนี้ไอติมปั่นไอติมปั่น
อ๋อ อ๋อ
อืมค่ะ
โอ้นะฮะ
พี่เขาได้ทดลองกิน
เอาง่ายว่ามาเรือลำเดียวจะได้แบบว่าทุกอย่างนะของหวานของคาวได้หมดนะตรงนี้นะขอบคุณมากครับคุณป้าครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเราไปดูจุดอื่นต่อดีกว่านะฮะทีนี้มาพูดถึงเรื่องการแสดงดีกว่านะพี่วุฒินะ
อืมอืมอืม
เวลาคนมาที่นี่แน่นอนว่าหลายคนจะอย่าคิดว่ามาแค่เดินตลาดน้ำเที่ยวแล้วจบปั้งแล้วกลับบ้านไม่มีนะ
ช้อปปิ้งอย่างเดียวอืม
ต้องมาดู
อ๋อไม่ใช่ครับ
อืม
การแสดงด้วยนะฮะการแสดงนี่มีอะไรบ้างที่นี่
อืม
ต้นก็จะเป็นการแสดง ไล่รำนะครับของทั้งสี่ภาคนะครับแล้วก็จะ
อือฮึ
อืม
มี การแบบสาธิตการฟันดาบเล่นกระบี่กระบองแล้วก็ซึ่งการแสดงในสี่รอบของเราเนี่ยในวันปกติเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลย
อืม
ก็คือการแสดงให้ชมฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับฟรีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าช่วง6 โมงเย็นเนี่ย6 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นการแสดงชุดใหญ่
อืม
ประมาณ30 นาทีเลยทีเดียว
โอ้โห
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
บอกแล้วว่ามาคุ้ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ภาคเหนือใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้อยู่ภาคเหนือครับตอนนี้เรากำลังเคลื่อนที่เข้าภาคกลางก็คือให้ดูตรงจั่วนะครับ
เห็นไหม
อ่
อ่า
ภาคกลางก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เรียกว่าปั้นลม
า
อืมอันไหนฮะอันนี้หรือว่าอันนี้ฮะ
อันโน้นครับแหลมๆนั่นครับ
อืมเอาอย่างไงฮะ
โอ้
ภาคเหนือ
แหลมแหลมนะ
ไกลๆนู่นนะ
กำลังจะไปนะฮะ
ตรงสะพานนี่นะคะเรากำลังจะถึงสะพานน้ำยม
อืม
ซึ่งก็คือยังเหนืออยู่
อืม
ต้องถามพี่วุฒิว่า คนที่มาเนี่ย เวลาเขามากันเนี่ยส่วนใหญ่ของที่เขาจะได้ช้อปปิ้งกลับบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับประเภทไหนบ้างครับ
ของก็จะเป็นของฝากนะครับซะส่วนใหญ่ก็คือของ
อ่าฮะ
อืม
ฝากเช่นอย่างภาคเหนือก็จะเป็นพวก ไม้แกะสลัก
อืม
พวก หมอนพวกผ้าพื้นเมือง
ผ้าพื้นเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็คือจะเป็นของที่มาจากภาคนั้นโดยตรงนะครับ
อืม จริงป่ะอ๋อคือเขาส่งมาจากที่นั่นเลยของจริง
หรือว่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาคุณมาเนี่ยมันจะได้ feel แบบเหมือนคุณนั่งเรือจริงๆเพราะว่ามีการลอดใต้สะพานแบบนี้จริง
อืม
ก็นั่งเรือจริงๆตอนนี้
ๆใช่
ก็นั่งเรือจริง
เออเนาะเออเนาะ
ก็นั่งเรือไง
<laughs> คือมันเหมือนกับว่านั่งเรือในบรรยากาศจริงๆที่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยนั่งไก่กาแป๊บเดียวจบแล้วเลิกกลับบ้านอย่างนี้มันไม่ใช่ไงเออ
หมายถึงว่า อืมอืม ไม่นะอันนี้ได้บรรยากาศ
นะฮะตอนนี้เข้ากรุงเทพแล้วใช่ไหมฮะเข้าภาคกลางแล้วใช่ไหมฮะ
เข้าภาคกลางครับตอนนี้ยังภาคกลาง
เข้าภาคกลางแล้วนะ
ภาคกลางนี่จุดเด่นจะมีอะไรบ้างคะ
จะสังเกต จุดเด่นเหรอครับจุดเด่นของภาคกลางก็จะเป็นของขวัญเป็น
อืม
gift shop น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
อ๋อ
อย่างพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นเสื้อผ้าของคนกลางก็จะมีพวก ผ้าไหม
อืม
อืม
ผ้าไหมซึ่งจริงๆก็มันก็คือมันก็ดังทุกภาคนะครับแต่ด้วยที่นี่ก็คือแล้วจะเป็นเสื้อผ้าที่ตัดจากผ้าไหมแล้วก็
อืม
คือสวยอะครับสวยสวยมากๆอยากให้ลองแวะมาดู
นะฮะจะเห็นว่าจะมีของกินขายทุกจุดจริงๆคุณผู้ชมนะฮะคือถ้านั่งเรือไปเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้
อืม ไปตรงไหนนี่ก็มีนะเออ
<laughs> อยู่ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็มีที่หยุดนะตรงนี้ก็เป็นแบบว่า
เดี๋ยวนะคะพี่ไก่คะ
อุ้ยอันนี้ต่ำอ่ะ <laughs> อ่า
นี่ค่ะ มีสะพาน พระรามหกนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ข้ามสะพานพระราม6มาแล้วนะครับ
นี่มีที่นวดด้วยนะจะว่าไป
ใช่ครับถ้าเกิดเดิน
อืม
เดินเมื่อยๆอะไรอย่างงี้
นึก เดินเมื่อยก็คือมีจุดแบบนวดฝ่าเท้าหรือนวดแผนไทยนี่คือ3จุดเลย
คลายเครียด
อ๋อ
ทีเดียว
เสื้อผ้าวัยรุ่นมีไหมที่นี่ฮะ มีเหมือนกันนะโอ
อ๋อเหร้อ
แสดงว่ารวมมาทุกอย่าง
คือก็ จะมีสัก20-30%ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบออกไทยๆซะมากกว่า
อื
อย่างเช่นพวกผ้าขาวม้า
ม อ๋อนะฮะ
ประเภทที่แบบออกแนวแบบกลิ่นอายของความเป็นไทยซะมากกว่า
นี่นะคะสะพานน้
อันนี้เป็นการแสดงป่ะที่เขาเล่นอยู่ป่ะฮะ
อ๋อนี่ก็จะเป็นไม่ใช่การแสดงโดยตรงนะครับจะเป็นว่าสร้าง
เขาเปิดเพลง
เหมือนเป็นของร้านใครร้านมันอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
สีสัน ครับ
อ๋อนี่เขามีโชว์ด้วยนะเขาเล่นอะไรอยู่
เออ
อันนี้ก็จะแบบอยู่ประจำจุดก็เหมือนกับว่าสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยว
เขาเล่นไวโอลินแหละเธอเล่นคือมันเป็นดนตรีแบบ
อ๋อ
ดนตรีสมัยใหม่แต่เอามารวมกับสมัยเก่า
อ่า
ที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือแบบว่าเขากำลังเล่นไวโอลินประกอบกับเพลงนะคะแต่เขาเด่นตรงไหนรู้ไหม
อืม อ่า
เขาเด่นตรง character
อ๋อชัดเจนมากนะเห็นชุดจากการใส่นะเออนะฮะทีนี้เรากำลังไปที่ภาคไหนฮะเนี่ยพี่นุชพี่วุฒิครับ
ตอนนี้เห็นใช่ไหมครับแคน
เป็นภาคอีสาน
เป็นภาคอีสานครับผม
ฉันชอบชื่อร้านเขาจังเลยอ่ะ จะรวยซะให้เข็ด
จะรวยซะให้เข็ด นะ
นะ ชื่อร้าน
จะเห็นว่าจั่วก็แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะจั่ว
ยอดธงครับยอดธง
อ๋อยอดธงนะ
อ่ะ
กลางคืนนี่บรรยากาศมันแตกต่างจากกลางวันไหม
แสดงว่าต้องเป็นอีก feel
แน่นอนครับกลางคืนก็จะสวยสวยมากเพราะว่า
อ่าฮะ
การประดับประดาไฟใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกับว่าแสงสีเหลืองกระทบกับความเป็นไทยกระทบกับหลังคากระทบกับจั่วกระทบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไทยๆแล้วเนี่ยมันก็
อ๋อ
อืม
จะสวยอยู่แล้วครับ
อ๋อนะฮะ
ก็คือได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งเราเปิดถึง2 ทุ่มนะครับ
ครับ
อ๋อนี่นะตรงนี้คืออะไรอะคะ
อืม
มี
ตรงนี้ก็คือเป็นร้านร้านหนึ่งที่รวบรวมเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เหมือนกับพระพุทธรูปหรืออะไรเงี้ยมาให้คนที่มาเที่ยวที่ศรัทธามาสักการะบูชา
อ๋อคือเราสามารถมาไหว้ที่นี่ได้นะที่ตลาดน้ำ
ที่นี่นอกจากแบบมาเที่ยวแล้วยังได้บุญอีกนะ
ใช่แล้ว
ตลาดน้ำสี่ภาค
นะฮะตอนนี้ยังคงอยู่อีสานอยู่ป่ะฮะเนี่ย
ตอนนี้อยู่อีสานครับแล้วก็เรากำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ภาคใต้ครับซึ่งก็แน่นอนว่าสิ่งที่ให้สังเกตก็คือจั่วก็เป็นอีกแบบอย่างหนึ่ง
ยังอยู่อีสานอยู่นะ กำลังจะไปภาคใต้ละ
โอเคเอาเป็นว่าคือดูแล้วแบบ
โอเคครับก็คือนั่นคือลักษณะของจั่วภาคใต้นะครับ
เดี๋ยวไปดูภาคใต้กันนะฮะ
สวยนะนี่ไงชื่อสะพานหาดใหญ่บ่งบอกให้รู้เลยนะว่าเราถึงภาคใต้แล้ว
ใช่นะฮะ
นี่พอเริ่มเข้าสู่ภาคใต้ผ้าก็เป็นเขาเรียกว่าผ้าบาติกใช่
บาติกครับผม
นะเราเป็นลูกครึ่งไง
อือฮึ
คุณพ่อเป็นคนใต้
อ๋อ
<laughs> แม่เป็นคนภาคกลาง
เลย
เป็นลูกครึ่ง
ได้มานิดนึงนะเรื่องของลักษณะของผ้าที่เรียกถูกต้อง
ค่ะ
นะภาคใต้ที่เขาจะขายอะไรบ้างอะฮะ สิ่งที่เขาขายกัน
ก็ขายอย่างที่น้องบอกไปเมื่อกี้ครับเป็นผ้าบาติกแล้วก็จะเป็น
เป็นผ้าบาติก
อืม
ผ้า ที่ออกแนวใต้ๆแล้วก็แบบที่เด่นๆของที่นี่ก็จะเป็นเครื่องเงิน
อือหือ
อืมใช่ค่ะ
เครื่องเงินที่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชชื่อร้านตามพรลิงอะนะครับก็คือจะเป็นเครื่องเงินแล้วก็
ศรีธรรมราช
เครื่องเงินแล้วก็เครื่องหนัง
อืม
โอ
ที่นำมาจากใต้โดยตรงเลย
้ โอ้โห
ที่ใต้เขาจะนิยมนะ
ซึ่ง สวยมาก สวยมาก
อ๋ออ๋ออ๋อนะฮะ
นี่นะคะหันไปมองทางด้านนี้จะเห็นว่าเมื่อกี้เรามีนวดฝ่าเท้าใช่ไหม
ก็จะมี
เอามีสปาปลาด้วยนะ
อันนี้เป็นสปาปลาเออสิทันสมัย
เออ
ตอนนี้ก็เราก็จะ ถึงด้าน สุดของโครงการอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ที่เหลือก็จะเป็นหลังจากที่เรานั่งเรือเสร็จเนี่ยเราพี่ก็จะพาไปเป็นกิจกรรม adventure ที่
อ๋อ
อ๋อ
แจ้งให้ทราบเมื่อตอนที่เรา
ที่พูดตอนต้นรายการนะฮะ
รับต้นรายการนะครับก็คือจะเป็นทั้งโหนสลิงซึ่งโหนแบบ
อือฮึ
โหนสลิงแล้วก็จะเป็นลูกบอลน้ำเรียกว่า water ball หรือ soft ball เนี่ยนะครับก็คือสามารถไปนี่ได้เลย
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไป
อืม
adventure กัน
เดี๋ยวไปกันที่นู่นดีกว่านะฮะ
โอเคค่ะ